นี่พี่ก๊อฟอยู่ที่ด่านขุนทดครับ เราอยู่ที่ลานพ่อขุนด่านนะครับ หรือที่เราสักการะกันก็คืออนุสาวรีย์ขุนทดนะครับ พ่อขุนทดอันนี้คือประวัติพ่อขุนทดนี่คือเมื่อกี้นี้พี่ก๊อฟอ่านให้ฟังครับ คือปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะครับ ขุนทดได้รับการแต่งตั้งจากกรมหมื่นเทพพิพิธเจ้าเมืองพิมาย ให้เป็นนายด่านแขวงสันเทียมณฑลนครราชสีมา เป็นทางผ่านระหว่างเมืองบนกับเมืองล่างในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หรือกรุงธนบุรีตอนต้น ขุนทดเป็นนักรบที่กล้าหาญและเป็นนักปกครองที่มองการไกล เป็นวีรบุรุษชนที่ชนรุ่นหลังควรเอาแบบอย่างนะครับ ขุนทดเป็นผู้ริเริ่มการสร้างการทำทดน้ำต่างๆ ฝายทดน้ำเนี่ยก็ได้ริเริ่มในเรื่องของการทำเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นก็เป็นนักปกครองที่คนเคารพนับถือครับ ปัจจุบันเนี่ยมีอนุสาวรีย์แล้วก็เนี่ยครับคนมาสักการะที่นี่นะครับ ที่ด่านขุนทดนะครับ ก็เป็นต้นทางที่เราเองก็ภาคภูมิใจนะครับพี่ก๊อฟเองในฐานะที่เป็นคนนามสกุลลูกหลานที่นามสกุลชุ่มขุนทดก็ได้สืบเชื้อสายกันมาเป็นลูกหลานกันมาทั้งอำเภอด่านขุนทดนะครับ